ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูปุ๋ยคุณครูสิริพรสิริโชติโรงเรียนบ้านหัวปาบ สพป.สงขลาเขตสอง วันนี้คุณครูปุ๋ยมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆและเทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะ จะประกอบไปด้วยสองอย่างคือสีฟ้าก็คือผู้ส่งสารนะคะ แล้วก็สีเหลืองคือผู้รับสาร บุคคลเหล่านี้ทำหน้าที่ในการส่งสารไปยังช่องทางต่างๆนะคะเด็กๆค่ะและลำดับต่อมานะคะก็คือจดหมาย จดหมายจะประกอบไปด้วยซองจดหมาย สแตมป์ แล้วก็จดหมาย จดหมายคือข้อความที่เขียนเพื่อสื่อสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งค่ะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์ให้ภาพและเสียงที่ชัดเจนด้วยการฟังและการดู เป็นสื่อที่มีภาพและเสียงเป็นจอสี่เหลี่ยมสีดำ ที่บ้านของเด็กๆมีโทรทัศน์กันทุกคนเลยใช่ไหมคะคอมพิวเตอร์ใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆ หรือการติดต่อผ่านออนไลน์ คอมพิวเตอร์นะคะเป็นเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ มีทั้งแบบตั้งโต๊ะและแบบโน้ตบุ๊ก เด็กๆเคยเห็นและรู้จักใช่ไหมคะ และต่อมานะคะก็คือหนังสือพิมพ์ ใช้การอ่านเพื่อรับรู้และติดตามข่าวสารต่างๆเป็นสิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่ข่าวสารบ้านเมือง และความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ โดยออกมาเป็นรายวัน เด็กๆเคยเห็นตามร้านน้ำชาต่างๆ เขายังมีวางจำหน่ายและขายอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆอยากทราบให้ผู้ปกครองพาไปหาดูได้นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิทยุ วิทยุสื่อสารโดยการฟังเสียง เป็นกระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดที่เคลื่อนที่ตามอากาศโดยไม่ต้องใช้สายค่ะเด็กๆ และลำดับต่อมานะคะ เรามาดูแอปพลิเคชันออนไลน์ ก็ได้แก่ Facebook YouTube ที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอของครูปุ๋ยเขาเรียกว่า YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok TikTok ก็ใช้ถ่ายอัดคลิปวิดีโอลิปซิงค์ปาก เด็กๆเคยถ่าย TikTok เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านใช่ไหมคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีไลน์สีเขียวๆนะคะที่เด็กๆใช้รับส่งข้อมูลข้อความต่างๆทางไลน์กลุ่มของเรานั่นเองค่ะ Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมท้ายบทวันนี้นะคะคุณครูปุ๋ยมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะอะไรเอ่ยที่สามารถใช้รับชมพร้อมกับฟังเสียงได้หมายเลขหนึ่งหนังสือพิมพ์และหมายเลขสองโทรทัศน์เด็กๆว่าหนึ่งหรือสองคะติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยตอบหมายเลขสองโทรทัศน์ค่ะเด็กๆคนไหนตอบถูกกันบ้างนะปรบมือกับตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะคุณครูปุ๋ยมีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆวาดรูปตามกระดาษวาดเขียนที่คุณครูได้แจกไปนะคะโดยด้านบนหัวกระดาษเขียนว่าหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารจากนั้นวาดรูปอุปกรณ์การสื่อสารตามตัวอย่างที่ครูปุ๋ยโชว์ให้ดูอยู่เลยค่ะด้านล่างสุดนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูปุ๋ยดูใครที่ฝึกร้องเพลงได้เดี๋ยวคุณครูปุ๋ยจะมีดาวเพิ่มให้นะคะวันนี้คุณครูปุ๋ยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยอะไรเด็กๆอย่าลืมติดตามคุณครูปุ๋ยด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายค่ะเด็กๆ